สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลนะคะแล้วก็สวัสดีเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนค่ะยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่น้องค่ะ แนวทางวันนี้นะคะก็มีชุด3หางอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองแอดเปิลพารวยแม่นกว่าทุกตำราแม่นจริงไหมตามไปดูนะคะท่านผู้ชมรวยล้นฟ้าหวยมังกรเมลัยอาจารย์มิสเตอร์บอลนะคะ ก็ช่วงนี้ก็โควิดกำลังระบาดหนักขึ้นทุกวันนะคะท่านผู้ชมยอดก็ไม่มีลดนะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมชมแนวทางอย่างมีความสุขนะคะก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะเข้าไปชมแนวทางตัวเลขเด็ดๆกันเลยค่ะ เราประเดิมแนวทางแรกนะคะแนวทางพ่อน้ำดำค่ะบนวิ่งที่9นะคะ94 95ล่างวิ่งที่4 14และ46ค่ะท่านผู้ชม แนวทางของพ่อน้ำดำก็ขอขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ มาต่อกันยาวไปเลยค่ะแนวทางนี้ไม่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชม16เดือน8 2564 2ตัวล่างค่ะ46 47 95 96นะคะ ชุด3ตัวบนค่ะ356 357 912 913นะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะงบน้อยก็ตามได้เพราะว่าไม่ต้องกลับค่ะท่านผู้ชมก็ลงทุนไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมก็สามารถตามได้นะคะหากชื่นชอบหรือตรงกับใจท่านผู้ชมค่ะ ต่อกันยาวไปกันที่หวยมังกรเมรัยค่ะชุดเต็มนะคะ91 94 97 01 04 07 11 14 17 21 24และ27นะคะท่านผู้ชม16เดือน8 2564รอผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะคะว่าจะเข้าตัวไหนนะคะท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ มาต่อที่ผลงานนี้ค่ะบนและล่างนะคะ ชุด2ตัวค่ะ94 95 96 04 05 06 14 15 16นะคะชุดเต็มตัวที่เน้นก็คือ94 04และ14นะคะรอผลเช่นกันค่ะว่าจะมีตัวเลขไหนเข้าวินนะคะ มาแล้วนะคะ แนวทางนี้งวดนี้ก็ขอเดิมพันมาบนล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 69 ค่ะท่านผู้ชม ตามต่องวดนี้ค่ะ 16 สิงหา 64 2 ตัวบนนะคะ 51 52 24 25 70 ค่ะ 3 ตัวบน 051 052 724 725 870 นะคะ ส่วน 724 725 ระวังเลข 2 ตัวนี้ไว้นะคะ น่าจะเป็นตัวเลขที่มาแรงค่ะท่านผู้ชม ก็จับตาดูนะคะ มาต่อกันที่เลขเด่นที่ 8 รองที่ 9 นะคะ ชุด 2 ตัวมี 6 หางด้วยกันค่ะ 83 84 86 93 94 96 นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขที่อ่านมาถูกใจหรือโดนใจท่านผู้ชมบ้างไหมคะท่านผู้ชม หากถูกใจหรือโดนใจก็หาลอตเตอรี่กันได้นะคะ ลอตเตอรี่ก็วางขายแล้วค่ะท่านผู้ชม ต่อกันที่แนวทางเสน้อยนะคะท่านผู้ชม 16 สิงหา 64 ล่างชุดเสี่ยงดวง 86 เน้นๆนะคะท่านผู้ชม แอดชอบแนวทางนี้มากนะคะ เพราะ อาจารย์ให้แค่งวดละ1หาง1หางเท่านั้นนะคะ ก็ติดไม้ติดมือไว้ทุกงวดค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ ก็ลองตามดูนะคะ มาถึงแนวทางรวยล้นฟ้าค่ะ 2 ตัวบนและล่างนะคะ เน้นๆทั้ง 4 หางค่ะ 3 4 9 0 3 8 9 7 ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ 2 ตัวบนและล่างค่ะ เลขวิ่งของแอดกรมเกตุนุตินะคะ ท่านผู้ชมเก็บข้อมูลไปก่อนครับ มาทุกงวดยังไม่เคยพลาดเลย กว้างมากเลยนะคะ เลขไม่เด่นเลขไม่ดังมาได้ทั้งล่างและบนให้เด่นที่ 8 0 และ 4 นะคะ ก็เป็นตัวเลขที่วิ่งและก็ตัวเลขที่เด่นก็จับไปวิ่งได้นะคะ ท่านผู้ชมหรือจับไปคู่กับเลขที่ชอบอยู่ในใจ1ตัวของท่านผู้ชมก็ได้นะคะ งวดนี้แอดก็ยังไม่ได้ลอตเตอรี่สักใบเลยค่ะพรุ่งนี้ว่าจะออกไปหาลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้อยู่ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็อย่าลืมออกไปหากันนะคะ ไปที่แอดมิสเตอร์บอลนะคะท่านผู้ชมรัฐบาลไทย 16 เดือน 8 64 บนและล่างค่ะ 16 17 18 19 12 92 79 และ 89 นะคะ กันเบิ้ลที่ 11 ค่ะ 2 ตัวเน้นนะคะที่ดอกจันสีแดงได้แก่ 18 19 และ 79 นะคะท่านผู้ชม ชุด 3 ตัวมี 2 หางค่ะ 79 289 นะคะท่านผู้ชมก็ หลายๆสำนักก็เทใจให้ที่ 9 และ 7 ดูซิว่างวดนี้จะมาไหมนะคะท่านผู้ชม หวยดาวร้าย 7 สีนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 สิงหาคม 3 ตัวบนค่ะ 913 917 173 ล่างนะคะ 12 และ 26 ค่ะสถิติรัฐบาลที่ออกมาหวยที่ติดทุกงวดนะคะเลขที่เด่นคือ 7 9 และ 2 ค่ะท่านผู้ชมก็ซื้อหวยก็ให้มี 3 ตัวนี้ติดไว้นะคะ ก็จะได้ไม่ตกหล่นค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขที่เด่นและก็มาทุกงวดค่ะท่านผู้ชม เต็มไปแล้วนะคะมาดูชุดตัดล่างของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองค่ะก็หวังว่าอาจารย์คงไม่ตัดผิดนะคะท่านผู้ชม ล่างเน้นๆที่ 38 20 30 เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นค่ะขอขอบคุณแนวทางอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองขอให้งวดนี้อาจารย์ตัดเข้าแม่นๆนะคะท่านผู้ชม ถึงแนวทางนี้นะคะแม่นกว่าทุกตำราค่ะ16 สิงหา 2564 ล่าง 41 42 บน 185 186 ชุดเดียว 85 และ 86 นะคะท่านผู้ชมก็ ลองพิจารณาดูนะคะว่าแม่นกว่าทุกตำราจริงไหมแอดก็เพิ่งเจอค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่ได้อ่านนะคะ ก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่เคยเจอก็เม้นบอกได้นะคะแม่นจริงหรือเปล่า ตามต่อกันแนวทางนี้ค่ะ หวยออกวันจันทร์เดือนสิงหานะคะท่านผู้ชมวันที่ 16 เดือน 8 64 ค่ะชุดเต็มล่างไม่ตัดไม่ดับนะคะท่านผู้ชม 52 57 58 59 92 97 98 82 87 27 ค่ะท่านผู้ชมก็งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกับ 96 นะคะท่านผู้ชมก็ ชื่นชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม ต่อกันที่แนวทางแอดเปิลพารวยนะคะชุดเต็มบนล่างบนและล่างค่ะท่านผู้ชม 57 50 52 67 60 62 77 70 72 นะคะสำหรับแนวทางของแอดเปิลพารวยก็เข้ามาติดๆแรงยังไม่ตกนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้เข้าวินอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักสำหรับตัวเลขสวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมและข้อมูลเด็ดๆด้วยค่ะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่แนวทางต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ